เมื่อเช้าผมเอารถมาจอดที่โคราชนะเนี่ย อันนี้ออกจากบขส.แล้ว เราเดินทางมา150 กิโลนะถึงที่นี่ ใกล้ๆถึงกรุงเทพแล้วนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที มาถึงบขส.หมอชิดแล้วนะครับ เราจะไปหารถเมล์ไปวัดพระแก้วนะ จริงๆมันไม่มีป้ายบอกอะไรเลยนะเราก็เดินเดินตามคนอื่นไป นี่ไงทางขึ้นรถขสมก.ตอนนี้เรานั่งรถเมล์สาย509จะไปลงที่ กองสลากครับลอตเตอรี่ เขาเรียกอะไรนะ สถานีลอตเตอรี่หรือเปล่าไม่รู้นะภาษาอังกฤษ แล้วเราจะเดินต่อไปที่วัดพระแก้วนะครับเนี่ยกำลังนั่งรอรถเมล์ออกนะ จริงๆไปวัดพระแก้วนะครับจะนั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้นะแต่ว่า นั่งรถเมล์เพื่ออยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับบรรยากาศที่ ชุลมุนนะครับและ เขาเรียกอะไรนะ แน่นนะครับแน่นมนุษย์อ่ะ จริงๆเราคิดผิดนะที่เรามารถเมล์นะ ถ้าเรานั่งรถไฟฟ้ามันจะได้ไม่ติดจะได้ถึงเลย ผ่านมาตั้งนานแล้วนะผมเริ่มกำลังคิดว่าเรา ตัดสินใจผิดนะที่นั่งรถเมล์นะเพราะมันติดมากเลยนะ ตอนนี้เราลงรถเมล์ที่ใกล้ที่สุดที่เราจะไปวัดพระแก้วแล้วนะ หน้าสถานีลอตเตอรี่ครับ ดูนะ เพื่อนๆลองดูชีวิต ของคนที่นี่นะ การเดินทางนี่ทำให้เราได้เห็นชีวิต เดี๋ยวผมจะข้ามคูเมืองอันนั้น จะเดินข้ามไปที่สนามหลวงนะทางโน้นฝั่งสนามหลวงและวัดพระแก้วอยู่ ทางด้านทิศใต้ อันนี้คือพระแม่ธรณีนะ บีบมวยผมแล้วมีน้ำ จะข้ามไปเดินฝั่ง สนามหลวงนะครับ เฮ้ย10มันจะน้อยเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค โอ้วันนี้อากาศร้อนไหม ร้อนมากเลย ซ้ายมือนี้เป็นศาลฎีกาครับ แล้วไม่รู้จะพูดทำไมเนาะไม่พูดดีกว่า เฮ้ยกระรอก นั่นไงปีนต้นมะขามครับ โหไม่น่าเชื่อตรงนี้ก็มีกระรอกครับ เฮ้ย เฮ้ยกระรอกกระรอกนั่นไงนั่นไง เฮ้ยผมกำลังคิดว่ามันอยู่ได้ยังไงนะตรงนี้นะมันจะกินแต่มะขามเลยยังไงเนี่ยมีแต่รถอย่างนี้นะ เพื่อนๆครับมาถึงแล้วนะวัดพระแก้วด้านหลังเนี่ย ตรงนี้ แต่ว่าที่เหตุที่มาวันนี้นะโอ้ยวันนี้ร้อนเดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกนิดนึงครับ เพราะว่ามี เพื่อนๆแฟนรายการหลายท่านนะถามมาว่าอาจารย์ เคย เจอประสบการณ์ลี้ลับไหมหรือว่า เรื่องราวที่ เกี่ยวกับความลี้ลับนั่นแหละวันนี้อาจจะมาเล่าให้ฟังที่นี่แหละที่สนามหลวงเนี่ยนั่งรถมา550กว่ากิโลนะมาถึงที่นี่ เดี๋ยว เราจะเริ่มเล่าเลยแล้วก็พูดไปแล้วก็เดินไปเนี่ยจะถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวเขาจะปิดซะก่อนนะไปชมกัน โอเคผมจะเริ่มเล่าเลยนะ เมื่อ 23 ปีที่แล้วนะครับผมกับเพื่อน มาสอบใบประกอบวิชาชีพนะครับที่วัดราชาประดิษฐ์โรงเรียนวัดราชาประดิษฐ์อยู่ทางนู้น อยู่ใกล้ๆวัดโพธิ์อยู่ตรงข้ามอยู่ถนนสายนี้แหละ วันนั้นนะประมาณ6 โมงเช้าผม ขึ้นรถเมล์นะครับมาลง สนามหลวงแต่ มัน 23 ปีมาแล้วเนาะผมจำไม่ได้ว่า จุดไหนจริงๆแล้วที่ผมลงแต่ผมเดินมาจากฝั่งนู้นแหละ ฝั่งตึกสีแดงนี่แหละ แล้วผมมาเจอเพื่อน คนหนึ่งนะเขาชื่อยู เราก็เดินคุยกันนะ เพื่อที่จะไปโรงเรียนวัดราชาประดิษฐ์นี่แหละแต่ว่า ผมน่ะเป็นคนออกแนวคิดว่าเฮ้ยยู เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในวัดพระแก้วไหมเราก็ลัดเลยเนี่ย ซึ่งจะ <laughs> ผมมีไอเดียนะวันนั้นว่าเข้าไปทางนี้ประตูเนี่ยเราเพื่อไปออกถนนนู่นเลยไปออกที่โรงเรียนวัดราชาประดิษฐ์เลย เพราะว่ามีสอบเขาให้เข้าห้องสอบ 8:45 น.ใช่ไหมครับ คือเริ่มสอบอะ9 โมงแต่ว่าเราต้องไปก่อนเวลา15 นาที และเรื่องราวอันน่าตื่นเต้น ก็จะเริ่มต้นตรงนั้นแหละ ตรงนี้แหละ วันนั้นนะ6 โมงเช้า เมื่อ23 ปีที่แล้วไม่เหมือน6 โมงเช้าในวันนี้นะ6 โมงเช้าในวันนี้แดดมันจ้าใช่ไหมมีแต่ความสว่างความร้อนแต่วันนั้นมันมีหมอกครับ หมอกแบบลงต่ำๆนะผมก็ สบายดีนะเดินเล่นแล้วก็เย็นๆเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่าอีกครั้งตอนที่เราผ่านประตู วัดพระแก้วครับ นี่ไงวัดพระแก้ว สวยไหม นี่แหละวันนั้นนะผมเดินมากับเพื่อนนะที่ชื่อยู คือมันน่าแปลกตรงที่ว่า ไม่มีทหารนะวันนั้นนะ ไม่มีตำรวจนะไม่มีใครเลย มีผมกับเพื่อนเดิน2 คน เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมีเจ้าหน้าที่เต็มเลยเดินเข้ามานะ แต่ว่านี่ผมเดินมากับยูไม่มีใครเลย แล้วเราก็เดินผ่านสนามหญ้านี่แหละเดินไปเรื่อยๆประมาณ40 นาทีครับ สุดท้ายเราก็เจอแต่สนามหญ้า เราก็ไปไม่ถึงประตูทางออกทางวัดราชาประดิษฐ์นะ ทางวัดโพนะ ซึ่ง40 นาทีนี้หมายถึงว่า ทั้งเวลาเดินไปและเดินกลับนะเท่ากับว่าผมอยู่ในวัดพระแก้วเดินไปเรื่อยๆ20 นาทีแล้วเดินออก20 นาที ไม่มีใครเลยอะเป็น ไปได้ยังไงนะ ผมคิดว่ามันเป็นการหยุดเวลาหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ เนี่ยแต่วันนั้นผมเดินมากับเพื่อนนะ มันก็ไม่ได้เห็นตึกอย่างนี้นะมันแปลกนะมันก็เดินเดินไปเรื่อยๆในความรู้สึกคือมันมีแต่สนามหญ้าครับ ก็คือ เดินมา20 นาทีไม่มีตำรวจได้ไงเนี่ยเห็นไหมดูวันนี้ตำรวจเต็มเลย ประสบการณ์ที่อยากจะเล่าก็คือว่า วันนั้นนะครับเป็นเหมือนวันที่ เดินเข้าไปอีกมิติหนึ่งนะ ตอนวันนั้นผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะผมมาคิดทบทวนเรื่องนั้น เดี๋ยวหยุดพูดก่อน นี่นะอังกอร์วัดจำลองนะอยู่ตรงนี้ แต่เข้าไม่ได้ดูจากข้างนอกกันแล้วกันนะ อังกอร์วัดจำลอง ไม่ใช่เล็กๆนะมันใหญ่นะ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของคนนะอังกอร์วัดจำลอง โอเค ก็คงจะต้องยุติกันเท่านี้แหละเดี๋ยวผมออกเดินออกไปประตูที่ผม เมื่อ23 ปีแล้วที่ว่าจะเดินออกแล้ว เราหาทางออกไม่เจอ มันหลงอยู่ตั้ง40 นาทีอะ เอ้าทางออกปิด ทางนู้นแม่น้ำเจ้าพระยานะไปดูหน่อยไหม โอเคไม่ดูแล้วเห็นแต่เรือผ่านก่อนแล้ว เสียเวลาตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ กำแพงวังฝั่งทิศตะวันตกนะครับ วัดโพก็อยู่ถัดไปตรงนี้แหละ เดี๋ยวเล่าต่อให้จบเลยดีกว่าอาจจะไม่ได้ไปวัดโพแล้วมันเหนื่อยแล้ว คือที่ผม มาเล่าเรื่องแปลกนะก็คือว่าเห็นไหมทหารเต็มเลยข้างในนะ วันนั้นอ่ะผมเดินกับเพื่อน2คนนะ40 นาทีครับไป20กลับ20ข้างในวัดพระแก้วอ่ะ ไม่มีเจ้าหน้าที่เลยไม่มีคนไม่มีใครเลย มีแต่หมอกจางๆครับ แล้วก็สนามหญ้า ผมก็ยังงงๆว่าเอ๊ะ ทำไมมีแต่สนามหญ้านะข้างในนั่นน่ะ แล้วเราก็เดินออกมาที่ประตูวิเศษชัยศรีประตูเดิมอะ ก็ไม่มีใครนะ แต่วันนั้นผมไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าผมมัวแต่รีบไป ให้ถึงที่สอบครับเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนใช่ไหมจะมีโรงอาหารจะรีบไปกินข้าวผมก็ไม่ได้คิด อะไรลึกซึ้งอะแต่หลังจากนั้นมาเนี่ย23 ปีจนวันเนี้ย ผมก็คิดหลายๆครั้งนะเวลาผมหวนนึกถึงอะ เป็นวันที่มีเหตุการณ์ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นนะเกี่ยวกับ การเหลื่อมของเวลานะครับแล้วก็มิติ เพราะว่าโอ้โหต้นไม้นี่สวยนะ เพราะว่าถ้าไม่มีการเหลื่อมของมิตินะจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นไม่ได้นะเราจะเดินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
แม่กันนั่งข้างหลัง
จริงๆจริงๆประตูวังมีหลายประตูนะอันนั้นก็หนึ่งในหลายประตูนะ เห็นไหมวันนี้มีอุปสรรคหลายอย่างนะตอนแรกจะเดินออกมาทางทิศตะวันออกเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าเขาก็ห้ามผ่านอีกครับ ต้องเดินอ้อมมาทางด้านทิศตะวันตก เดี๋ยวถ้างั้น ไม่มีอะไรเป็นไฮไลท์แล้วผมก็จะเดินพูดไปเรื่อยๆนะ ใครที่อยากฟังก็ฟัง เชิญ ใครที่ไม่อยากฟังก็เชิญไม่ต้องฟัง เพื่อนๆจะสังเกตนะว่าภาพที่ผมถ่ายมาตั้งแต่ผมลงรถเมล์ ที่หน้า เขาเรียกอะไรนะลอตเตอรี่สถาบันนะครับ จำชื่อไม่ได้นะนั่นแหละ ก็จะมีคนไม่มีบ้านนะอยู่เต็มเลย คือคนที่จนในเมืองใหญ่นะจะไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็จะมีคนที่มีแบบ มีมากมายเหลือเกินมีแบบ จนล้นเหลือ เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกเราทำได้แค่กรรมอะ ปัจจุบันใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้ เกิดผลของการกระทำเท่านั้นแหละ เราทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าหลายๆอย่างมันมาเกินเวลาที่มันจะแก้ไขอะไรได้แล้ว เนี่ยวัดโพไปเดิน ไหนๆมาแล้วเข้าไปพูดสักหน่อยไหม เดี๋ยวไปหาอะไรกินสักหน่อยไหม ไหนมาแล้วไปหาก๋วยเตี๋ยวกินสักหน่อยสิ จริงๆแล้วผมไม่ได้รู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยวนะแต่ผมเห็นชามก๋วยเตี๋ยว ไปนั่งพักสักหน่อยกันสิ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟดีกว่าเนาะ สวัสดีครับอันนี้เย็นตาโฟหมูใช่ไหมครับ โอเคได้โค้กน้ำแข็งนะ ก็ยังชั่วหน่อยนะ โอเคมาแล้วนะเย็นตาโฟ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับ เอาแมววัดโพครับ แมว เนี่ยแมวนั่งอยู่ตรงนี้นะตรงพระ เป็นไง อ๋อสบายดีเนาะ สบายดีไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับอะไรเนี่ย เออสบายดีสบายดี สบายดีนะสบายดีสบายดีสบายดี เป็นแมวสบายดี เอา ลาก่อนลาก่อนลาก่อน ลาก่อนลาก่อนลาก่อน แมวเมื่อกี้นะครับเข้าไปอยู่ข้างหลังพระเนี่ย เดี๋ยวตอนกลับเราไป ดูเขาอีกทีหนึ่งนะสรุปกันตรงนี้เลยนะที่วัดโพนะครับก็คือว่าเหตุการณ์ time slip ก็คือเวลาเหลื่อมกันนะครับซึ่งผมเคยประสบ เมื่อ 23 ปีที่แล้วนะกับเพื่อน แต่ไม่รู้เพื่อนจะรู้ตัวหรือเปล่านะแต่คิดว่าเขารู้แหละก็คือไม่ได้หลังจากนั้นนะไม่เคยคุยกันอีกเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอกันนะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเรื่อง ค่อนข้างลึกลับนะสำหรับผมนะก็คือ เป็นเวลาที่หายไปใช่ไหมเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเดิน เข้าไปในวัดพระแก้วซึ่งเพื่อนๆก็เห็นแล้วว่ามีตำรวจ มีทหารมีเจ้าหน้าที่เต็มเลยเราจะเดินเข้าไปได้ไงกันสองคนไม่มีใครเลยแต่มีหมอกนะเป็นหมอกจางๆก็แปลกดีนะเป็นตอนเช้า เดี๋ยวเราไปดูแมวแป๊บหนึ่งนะแมวทางนู้น นี่แมวก็ยังอยู่ แมวก็ยังอยู่เนาะ แมวก็ยังอยู่เนาะ <laughs> แมววัดโพครับ แมววัดโพเอ้ยตบเลยครับตบเลยอ่ะ shake hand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  ครับ shake hand ได้ไหม อ่ะตบเลยตบเลย แมววัดโพแมววัดโพ <laughs> ขอ shake hand เอาไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว เอาไม่ยุ่งแล้วครับไม่ยุ่งกับแมววัดโพแล้วนะ แมววัดโพไม่ยุ่งแล้ว เนี่ยแมว shake hand <laughs> แมวไม่พอใจแล้วไปดีกว่าอ่ะสวัสดีสวัสดี เหมือนศิวลึงสองงานแวบโผล่มาตรงนู้นนะ